เราทำน้ำเชื่อมเบสส้มโอก่อนนะคะ ในนี้จะมีน้ำกับมีน้ำตาลทราย ตั้งให้น้ำตาลละลายนะคะ จะสังเกตเห็นว่าความร้อนค่อยๆสูงขึ้นมา แล้วก็น้ำตาลเราเริ่มละลายแล้วนะคะ ใสแล้วนะคะ เราปิดไฟเลยค่ะ ต่อไปเราเติมน้ำผึ้งชันโรง พรอพลีนไกลคอล แล้วก็กลีเซอรีนนะคะ คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้ว เราใส่ N70 ลงไปกวนเลยค่ะ เพราะ N70 เราจะละลายยากหน่อย พักไว้นะคะ เราละลายด่างนะคะ ชั่งน้ำและเทโซดาไฟลงไป คนให้ละลายเลยค่ะ ต่อไปนำ Part A ขึ้นตั้งไฟนะคะ มีน้ำมันมะพร้าวกับสเตียริก ตั้งไฟให้เขาละลายเลยค่ะ เมื่อละลายจนใสแล้วนะคะ ยกลงค่ะ เราเทแอลกอฮอล์ที่สกัดส้มโอลงไปนะคะ แล้วก็โซดาไฟที่เราละลายแล้ว เดี๋ยวเราตั้งไฟใหม่นะคะ เพื่อไล่แอลกอฮอล์หน่อย อันนี้ครูไม่ได้เปิดไฟนะคะ เอาความร้อนของเตาที่ยังร้อนอยู่ ระวังล้นนิดนึงนะคะ คนให้ความร้อนลดลงนิดนึง ตั้งใหม่ คนบนๆก็ได้ค่ะ เรายังเห็นความร้อนก็ยังขึ้นอยู่ คนบนๆนะคะ ยกลงได้ค่ะ สังเกตดูนะคะ เขาเริ่มมีคราบเหนียวๆติดที่ขอบแก้วและ ขอบบีกเกอร์เห็นไหมคะ มีเหมือนคราบสบู่เป็นเจลๆอยู่ ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ เรามาเติมส่วนที่เหลือกันเลยนะคะ ที่มี N70 โพรพิลีนไกลคอล กลีเซอรีน คนให้เข้ากันเลยค่ะ จะเห็นเขาใสนะคะ รอความร้อนลดลงนิดนึง เราจะใส่น้ำหอมที่ผสมทวีนลงไปค่ะ ฉีดแอลกอฮอล์ไล่ฟองได้นะคะ อุณหภูมิก็ประมาณ 60 นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำหอมลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราจะบรรจุลงภาชนะ ในที่นี้ครูจะใส่กล่องไว้ก่อนฉีดแอลกอฮอล์นะคะ แล้วเราต้องกรอง ในเมื่อเราใช้น้ำผึ้งอะค่ะ อาจจะมีสิ่งสกปรก สีของส้มโอกับน้ำผึ้งสวยมากเลย ถ้ามีฟองเราก็สเปรย์แอลกอฮอล์นิดหนึ่ง เห็นไหมคะ หมดไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะ รอให้เย็นแล้วก็แพคเกจจิ้งได้ค่ะ